เอาหมดเลยนะ
ไอ้นุมือไอ้นุมือ
เอว
มึงดูมือมันดิ
เขาให้กอดเอว
โอเคโอเคกอดเอว โอเคกอดเอว
เฮ้ยอย่าสูงอย่าสูง
อ่ะ
ไอ้อย่าสูงไอ้แค่เอวพอ
อ๋อเอวเอว
มึงเบาๆหน่อยพี่นุเนี่ยเขาเป็นคนมือไวไงมือไวแล้วก็ลิงโลไงเราก็กลัวแบบว่าหาเรื่องจังหวะแบบเฮ้ยกิ๊บอย่างนี้โอ้โหไปโดนหน้าอกเนี้ยเหมือนแม่งหาเราก็ต้องแหมต้องมี save cost กันบ้างไงมาพี่สัตว์แม่ง
ผมเป็นผู้ปกป้องสุภาพสตรี
มึงทุกคนที่เป็นผู้หญิงอะมึงเอาทุกคน
ฮะ มือมาอันนี้โอ้ยเยี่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 ย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมือมันไปทางอื่นมันไปโดนอื่น
กลัว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัว
ดูโซล่าปกป้องไม่ได้แล้วล่ะ
พี่หนูได้ยินเสียงมันกึก
จับสีชมพูเหรอจับสีชมพู
ไหนสีชมพูเดี๋ยวสีชมพูไหน
จับเดี๋ยวนี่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 จับนี่จับนี่
พี่หนูได้ยินเสียง
แล้วแม่ง sport bra ของจิ๊บ
มันกึก
เออ
sport bra ของจิ๊บก็สีชมพูซะด้วยไอ้เหี้ยแม่ง
พี่โน้ชมพูอ่ะชมพูนั่นน่ะเชือกชมพู
ไอ้เหี้ยมาเร็ว
เชือกชมพูอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยสูงไว้
เชือกชมพูพี่
อะไรนะ ฮะ ต้มต้มต้ม
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล มะม่วงสตรอเบอรี่เชอร์รี่
หวานหวาน
เชอร์รี่
ดูตามริมคลองอ่ะ
ตะขบ
ไอ้เหี้ยตะขบ
ไอ้เหี้ยพอแล้ว
ไม่ได้รู้สึกว่าถูกลวนลามเท่าไหร่ก็อาจจะมีโอบอะเท่าที่รู้มีแค่โอบอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ลวนลามตรงอื่นแต่จิ๊บอะกะจะลวนลามพี่นุแต่แบบไม่ทันไง ไอ้ที่ช็อตที่เขาให้หยิบเชือกอะตอนที่จะลงใช่ไหมต้องปล่อยเชือกลงมาใช่ไหมจิ๊บอะจะหยิบ แต่จังหวะนั้นอะจิ๊บอะมันเหมือนมันกลัวแล้วมือจิ๊บไม่ขยับอะคือใจคิดว่าจะหยิบแต่มือมันไม่ขยับอะมือมันอยู่อย่างเงี้ยมันปล่อยไม่ได้อะพี่นุก็เลยต้องแบบจับเองจิ๊บเลยแบบอดเลย